สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่าวันนี้นะคะฝนมาแทนพี่ยิมนะคะ วันนี้เราได้มีเตียงมานะคะ
ใช่
ก็คือจะเอามารีวิวให้กับลูกค้าดูเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นตัวอย่างเตียงที่ที่ลูกค้าสั่งมาก็เลยลองหยิบมารีวิวให้ดู
รีวิวให้ดู
รีวิวค่ะ
อ่าใช่ค่ะ อันนี้คือจะเป็นแค่หนึ่งรุ่นใน
ใช่
สามรุ่นที่เรามีอยู่นะคะ
สามรุ่น
อันนี้ก็จะเป็นรหัสน้องแอม
ค่ะ
บี ที หนึ่งศูนย์สามค่ะ
ใช่ค่ะรหัสจะติดอยู่ด้านข้างตรงนั้นนะคะอ่าค่ะ
ด้านข้าง
อันนี้เราจะเริ่มจากอะไรดีคะ
วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงขนาดก่อนดีกว่า
อ่าขนาด
นะคะ
อ่าค่ะ ขนาดมีกี่ขนาดเลย
ขนาด ขนาดของเตียงนะคะทั้งสามรุ่นนะคะก็จะมีทั้งหมด
อ่า สี่
สี่ขนาด
สี่ขนาด
ขนาดอ่าค่ะ ในเรื่องของขนาดนะคะฝนต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะ มันจะมีทั้งหมดเนี่ยสี่ขนาดด้วยกัน
ค่ะ
ให้ลูกค้าเขาได้เลือกใช้
ใช่ค่ะ
จะมีตั้งแต่อ่าฝนพูดถึงความยาวก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
ความยาวจะมีตั้งแต่หนึ่งร้อยแปดสิบ
ใช่ค่ะ
ถึง สองเมตรอ่าค่ะ
สองเมตร
แล้วก็ความลึกค่ะจะมีตั้งแต่หกสิบถึงแปดสิบขึ้นไป
แปดสิบ
อันเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ว่าเราอ่ะจะใช้งานขนาดไหน เพราะว่าอันนี้ฝนต้องแจ้งก่อนว่าแต่ละคลินิกอะค่ะเขาจะใช้งานขนาดที่
ค่ะ
ไม่เท่ากัน
ไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ค่ะ ก็อันนี้ลูกค้าเลือกตามความเหมาะสมได้เลยนะคะ ก็จะมีสี่ขนาดให้คุณเลือก
ค่ะ
ส่วนเรื่องอ่ารุ่นอื่นๆที่เป็นดีไซน์ต่างๆ อาจจะต้องรบกวนลูกค้าชมที่หน้าเว็บนะคะอ่าค่ะ
ค่ะ
แล้วก็
ก็ รุ่นนี้นะคะจะมีความพิเศษตรงที่ด้านล่างนะคะ
อืม อ่า
อ่า
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ดูรูป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องเปิดเปิดเปิดกว้างๆให้ดูนะคะ
ด้านล่างนะคะ อ่าเปิดกล้องกว้างนิดนึงโอเคด้าน
ด้านล่างด้านล่างอ่า ด้านล่างอันนี้ค่ะของรหัส บี ที หนึ่งศูนย์สามเนาะ
ศูนย์สามค่ะ
ต้องบอกว่าขายดีที่สุด
ใช่
อ่าที่ว่าขายดีที่สุดอะค่ะเพราะว่าส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าชอบเป็นตู้เพราะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นเดียวที่เป็นตู้แล้วก็มีบานปิดอ่าเราก็สามารถสต็อกของได้นะคะ เวลาที่คลินิก
เก็บของได้
อ่า
เวลาที่คลินิกเราเนี่ยเวลาแบบเขาอาจจะมีแบบเครื่องมงเครื่องมืออะไรอย่าง
ผ้า
ใช่
เงี้
อาจจะเป็น
มีเครื่องมือก็ได้
ยอ่า
ผ้าก็ได้ค่ะผ้าปู
หรือไม่ก็ผ้าเช็ดตัวผ้าปูก็ได้
อ่าใช่
ผ้าคลุมขา
ใช่
อะไรประมาณนี้
รวมถึงของต่างๆที่แพทย์ใช้ อย่างเช่นว่าพวกถุงมงถุงมืออะไรเงี้ยก็จะมาสต็อกไว้ในนี้นะคะ
ใช่ สต็อกได้
แล้วก็ชั้นที่เราเห็นนะคะ ก็ยังสามารถปรับระดับได้ตึงตึงตึงอ่าเวลาปรับระดับค่ะ ถ้าลูกค้าไม่ใช้เอาออกได้เลย อันนี้เป็นใน
ใช่
เป็นโล่ง
เคสที่ว่าที่ว่าเราใส่ของขนาดใหญ่อ่าค่ะเราก็เลือกใช้งานได้ตามความเหมาะสมได้เลย
ๆใช่ค่ะ โล่งๆ
บานค่ะจะเป็นตัวบานสไลด์สลับนะคะ ลูกค้าก็สามารถสไลด์ทั้งซ้ายและขวา
หรือขวา
ได้
นะคะ
ก็ได้นะคะ
มีที่ล็อกให้ค่ะ ก็สามารถล็อกแล้วก็เอากุญแจออกมาได้เลยกุญแจก็จะมีให้สองดอกนะคะ
ใช่
ดอกหลักกับดอกสำรอง
ดอกสำรอง
สำรอง
เนี่ยค่ะ
ค่ะ อ่า ดอกหลักและดอก
นี่นะคะโอ้โห
และดอกสำรองอ่าค่ะ
อ่าตรงนี้จะได้มองเห็นชัดๆจะมีไปสองดอกนะคะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้ค่ะ อ่ะอันนี้ค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเห็นข้างหน้าแล้วเดี๋ยวฝน บอกก่อนลูกค้าอาจจะเห็นว่าเฮ้ยมันมีตัดลายไม้ขึ้นมานิดนึงนะอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเขื่อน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 อันนี้ที่ฝนทำขึ้นมาเนี่ยเพื่อกันไม่ให้
ใช่ เขื่อน
เบาะเลื่อน
เบาะเลื่อน
เพราะว่าพอถึงเวลาค่ะเราก็แค่สวมเบาะเข้าไปปุ๊บ
ไหล แล้วมันก็จะล็อก
ไม่เลื่อนไหลแน่นอน
ใช่ค่ะมัน
ใช่
อ่าใช่ค่ะ
ก็จะล็อกอยู่ในตำแหน่งของเบาะได้อย่างพอดีเลยนะคะ
อันนี้ที่ฝนเล่นสีก็คือเหมือนให้เขารู้สึกว่ามันแบบตัดกับข้างล่างมานิดนึงจะได้แบบ
ต่างกันใช่
ไม่ขาวเพลนจนเกินไปอย่างเงี้ยก็เลยแบบลองเล่น
แต่ว่าถ้าถ้าบางคลินิกอยากได้แบบเป็นสีชมพูแบบทั้งทั้งตัวเลยอย่างเงี้ยได้ไหมคะ
ชมพูอ่า สีชมพูก็ได้ค่ะแต่เป็นสีอื่นดีกว่า <laughs> ไม่ใช่ค่ะมันมันเพราะว่าสีชมพูหรือสีพิเศษต่างๆอะค่ะบางทีเราต้องเช็คณตอนนั้นว่าไม้ณตอนนั้นเนี่ย
อ่า อ๋อ
มีหรือเปล่า
สีนั้นน่ะเขามีอยู่ในสต็อกหรือเปล่า
อ๋อ เอาเป็นว่าลูกค้าทักเข้ามาสอบถามดีกว่า
ใช่
อ่าใช่
เนาะแล้วก็ลองสอบถามสิ่งที่ไอสีที่อยากได้เข้า
อ่าค่ะ
ใช่
มาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะลองเช็คให้นะคะ
ใช่ สีอะค่ะส่วนใหญ่ที่ฝนขายมันก็จะเป็นสีพื้นเนาะสีพื้นก็
สีพื้น
ที่ที่ที่ขายเลยนะนะส่วนใหญ่ก็ไม่ขาวก็เทาจะเป็นอย่าง
ใช่
ฟ้าฟ้ามีไหม
นี้อ่า ขาวเทาฟ้าขาวเทาฟ้ารวมถึงน้ำเงินก็มีขาวเทาฟ้าน้ำเงินเขียวเนี่ยคือเรามีหมดอ่าส่วนลายไม้ค่ะก็มีเยอะเหมือนกัน
ใช่ มีเยอะ
เยอะ
ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปตัดคู่สีแบบไหนอย่างอย่างเช่นว่าสีพื้นตัดกับสีพื้นที่เป็นโทนสีต่างๆ
ใช่
อื
ก็ได้หรือว่าจะเป็นลายไม้ตัดกับสีขาวอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันอ่า
ม อ่าตัวเบาะนะคะ
ค่ะ
ตากล้องรีบขึ้นมาก
อันนี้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 น้อง น้องรีบขึ้นเบาะนะคะอ่ะ
อ่าค่ะ
อ่า
เมื่อกี้นี้ฝนพูดถึงสีของตัวไปเนาะอ่ะจะมีสีพื้นกับสีลายไม้
อ่าเมื่อกี้เมื่อเมื่อ อ่าใช่เมื่อกี้ที่เราพูดคือสีของตัว
คือสีของตัว
ตัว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 เตียงนะคะ
คือสีของตัว อ่าค่ะคือสีของตัวเตียง
แต่ว่าที่โชว์คือสี ของแถมของเรา
สีของ อ่าค่ะจะต้องบอกว่าเตียงอันเนี้ยซื้อไปเนี่ยคุณสามารถใช้งานได้เลยเฮ้ยแต่หมอนนี่ไม่ได้แถมนะคะ
อ่า หมอนไม่ได้
ไม่ได้แถมนะคะไม่ได้แถมนะคะ
ไม่ไม่ได้แถม
อันนี้อันนี้ผลวางเป็น prop เฉยๆนะคะอ่ะอันนี้ค่ะสีที่น้องเขาขึ้นให้ดูเนี่ยเป็นสีของเบาะนะคะเบาะก็คือเบาะก้อน
อ่า เบาะ นี่
อย่างนี้เลยอ่าเราก็จะสามารถเลือกสีได้ค่ะว่าเราจะใช้เป็นสีไหนก็สีขาวสีเบจสีเทาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลือกตามความเหมาะสมได้บางคลินิกที่กลัวเลอะมากๆบางทีก็ไปน้ำตาลเข้มเลยก็มีนะอ่าแต่อันนี้ก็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 ขึ้นอยู่กับความชอบ
ใช่ สี ใช่น้ำตาลเข้ม ใช่
อ่า
แล้วมาถึงของแถมของแถมตัวเบาะเนี่ยนะคะมีความพิเศษก็คือว่า
อ่า พิเศษยังไง พิเศษยังไง
พิเศษตรงที่เขาเป็นฟองน้ำที่มี
อันนี้
อ่า
การคืนตัวได้ไว
ใช่
ผมจะต้องบอกว่าอันนี้ค่ะคือคือเป็นเป็นเป็นเบาะที่ทำมารองรับน้ำหนักได้
และ
ได้เยอะ
ดีอยู่พอสมควรเพราะว่าเราเข้าใจค่ะว่าเวลาที่มีคนไข้มาเนอะอย่างแบบแบบ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไซส์อาจจะแบบค้าๆกันไปอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นฟองน้ำที่ต้องต้องเรียกว่า เวลานั่งปุ๊บเออนอนนอนกันอ่ะอ่ะอ่ะน้องแอมขึ้นหน่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวเดี๋ยวน้องแอมขึ้นให้ดูนะคะอ่ะถ้าเราสังเกตอะค่ะมันแทบจะไม่ยุบเลยนะคะลูกค้ามันแทบจะไม่ยุบเลยนะคะ
ไม่ยุบ ใช่ นี่
ลงมาก็คือแบบต้องเรียกว่าคืนตัวได้ไว
ใช่
ใช่ค่ะคืนตัวได้ไว
อ่า อายุการใช้งานก็ค่อนข้างจะยาวนานมาก
ใช่ค่ะ
สีของตัวเบาะค่ะเราสามารถเลือกได้
เลือกได้
เลือกได้
อันนี้ฝนบอกไว้เอ่อเป็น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 แนวทางให้กับให้กับลูกค้า สมมุติว่าในอนาคตเนี่ยใช้งานนานมากเลย
อือฮึ
ยาวนานมากเลย
อนาคต
แต่มันไม่ขาดสักทีอ่าไม่ขาดสักทีเฮ้ย
ใช่ อยากเบียดเบาะ
อยาก
อ่า
อ่า
อยากเปลี่ยนสีเบาะนะคะเราก็สามารถเปลี่ยนเปลี่ยนสีได้นะคะเพราะว่าอันนี้ฝนทำเป็นซิปเอาไว้ให้ลูกค้าอยู่แล้วนะพอถึงเวลาค่ะลูกค้าก็อาจจะไปร้านเบาะแถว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 
ใช่เป็นซิปล็อก
แถวแถวบ้านแถวแถวพื้นที่
บ้านอ่าค่ะแล้วก็ให้เขามาวัดแล้วก็เปลี่ยนสีได้เลยนะคะแต่ว่าก็นานค่ะ
ค่ะ นานนาน
นานเพราะ
ใช่
นานจนเบื่อ
ว่า <laughs> บางทีเราอาจจะอยากเปลี่ยนสีไปก่อนก็ได้เน
ใช่
ใช่ค่ะ
อะเผื่อเรา ตกแต่งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็พูดถึงเบาะเนอะเป็นเป็นของแถมแล้ว
ใช่
เป็นหนังที่หนาแล้วสามารถเลือกสีได้แล้วความ การยุบตัวของเบาะเรา
อืม
เราพูดไปแล้วทีนี้ผมมาพูดถึงความหนาของเบาะค่ะถ้าเราเห็นค่อนข้างหนานะค่อนข้างหนามากค่อนข้างที่จะหนามากค่ะรับรองว่าถ้าเผื่อนอนไปเนี่ยคน
โอ้ หนา
คนไข้ที่ไปนอนเนี่ยหลังไม่ติดกับไม้แน่ๆอ่า
ใช่
ก็ยังยังยังคงความนุ่มอยู่นะคะ
อันนี้ อ่าใช่ค่ะยังมีความนุ่มค่ะแล้วก็ข้อดีของหนังที่เราทำให้ไปเนี่ย
อืม
มันสามารถเช็ดทำความสะอาด
เช็ดทำความสะอาด
เช็ดทำความ
ได้
ได้
สะอาดง่าย
สมมุติว่าคุณลูกค้าจะใช้น้ำ ชุบผ้าหมาดๆเช็ดได้สมมุติว่าจะลง
ค่ะ
แอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อต่างๆก็ทำได้เช่นกันนะคะอ่ะน้องแอมสาธิตเช็ด
ได้ ก็ได้ ค่ะ สาธิตการเช็ดนะ การทำความสะอาดง่ายนะคะไม่ได้มีแค่ตัวเบาะอย่างเดียวตัว
อืม
ใช่ตัวตัวเตียง
เตียงตัวตัวเตียง
อ่า
บานตู้ก็เช็ดได้
ของเรานะคะ
ตัวบอเรียงใช่ค่ะก็คืออของที่เราทำไปค่ะลูกค้าก็สามารถเช็ดทำความสะอาดได้หมดนะคะก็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 แล้วแต่ค่ะว่าเราจะทำความสะอาดที่ส่วนไหน
ทุกอย่างเลย ได้ทั้งหมด
ใช่ค่ะ
อันนี้ เดี๋ยวฝนให้น้องนุ้ยลองขึ้นให้ดูก่อนดีกว่าก่อนที่จะขึ้น
ลอง น้ำหนัก <laughs> ลองหน่อยลอง
จะพูดแล้วเก่ง
เขาเรียก
หน่อย
ไปหน่อย
ว่าสเปคนะคะสเปคของคนที่จะทดลองนอนให้ดูนะคะ
อ่า
อ่า
ความสูงอยู่ที่เมตรเจ็ดสิบนะคะ
ร้อยเจ็ดสิบเซน
อ่า
อ่
ร้อยเจ็ด
น้ำหนัก
า
สิบ
น้ำหนักน้ำหนัก
น้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบ อ่าเก้าสิบแปดนิดๆนะคะ
อ๋อก็ประมาณร้อยนะคะฝน
อ่า
อ่า
ใช่
ฝนฝน
ค่ะประมาณ
ร้อยโล
ฝนฝนก็จะกะว่าน้องเขาหนักประมาณสักร้อยแล้วกันนะ
ร้อย
อืม
ประมาณร้อยเพราะว่าดูท่าทางก็น่าจะร้อยนะคะอันนี้นะคะเดี๋ยวให้น้องขึ้นขึ้นให้ดูอ่ะนุ้ย
ค่ะ ค่ะ อ่าปกติเราจะใช้งานด้านหน้าแต่ว่าอันนี้เราสาธิตให้ดูนะคะ
ขึ้นเลย อ่าค่ะอันนี้คือคือให้น้องขึ้นให้ดูนะคะจะได้แบบมีความสุภาพสักนิดนึงนะ
โอเคค่ะ
อันนี้นะคะที่น้องนุ้ยกำลังนอนอยู่ด้วยขนาดเตียงสองร้อยเซนลึกหกสิบพออ่า
ใช่
พอพอ
ใช่พอดี
อันนี้พอแต่อย่างที่ฝนบอกนะคะเราเลือกใช้ตามความเหมาะสมของเรานะว่าเราจะเอาสักหกสิบหรือว่าจะเอาสักแปดสิบอ่าสมมุติว่าขอฉีดยาหน่อยค่ะ
เออได้ได้ค่ะ
ก็ยังตะแคงได้
หมอหมอเขาก็จะตะแคง
อ่า
จิ๊กอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ อ่าค่ะโอเคโอเคโอเคอ่ะไหนลองลุกให้ดูหน่อยอ่าโอเคค่ะ
เห็นไหมคะขนาดตัวใหญ่ๆเนี่ยนั่งยังไม่ยุบเลย
ใช่
เห็นใน
อ่า
ไม่
กล้อง
ค่อนข้างจะแข็งแรงอันนี้อ่ะเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ขอกล้องกว้างหน่อยค่ะมีลูกค้าหลายคนถามมามากเลยว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ
อ่ะหนึ่งร้อย
ร้อยหนึ่ง เท่าไหร่คะ
มา
เจ็ดสิบ
เฮ้ เน่เน่เน่
เจ็ดสิบ
ร้อยเจ็ดสิบแล้ว
ของฝนสักหกสิบค่ะ
อ่า
อ่าอันนี้ก็ยัง
สองร้อย
นั่งได้อยู่นะคะอันนี้ก็คือเทสให้ดูเลยว่าเพราะว่ามีลูกค้าหลายท่านถามว่ารับน้ำหนักได้เท่าไหร่ฝนก็จะบอกว่า สองร้อยเนี่ยรับไหว
ใช่
ไหว
แต่ทีเนี้ยพอเรามีโอกาสแล้วฝนก็เลยลองขึ้นให้ดูเลยนะคะ
ไหว
ว่าสามคนที่นั่งเนี่ยก็ก็ก็ยังได้แบบสบายสบาย
ไม่ ยังไม่แบบกระดิกเลยนะเนี่ย
อ่ะใช่
ใช่ค่ะ
คือทำมาค่อนข้างที่จะแน่นนะคะ
แข็งแรง
แล้วก็ถ้าลูกค้าเห็นตรงข้างล่างอะค่ะเออขอกล้องกล้องกล้องกว้างเพียงอะถ้าเราเห็นนะคะ ตรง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 ฟอนต์เนาะที่เราเห็นนะคะฝนทำให้มันชนพื้นไปเลย
ใช่
มันเป็นตัวเสริมให้ช่วยรับน้ำหนักได้ด้วยอ่า
รับน้ำหนัก รับน้ำหนักได้อย่างดี
อ่าใช่ค่ะใช่ค่ะอ่าต่อไปนะคะ เดี๋ยวฝนขอคิดก่อนค่ะ ว่าจะพูดเรื่องอะไรต่อดี
จะส่งค่ะ
อ่าจะส่ง
จะ
ส่ง เห็นเป็นเตียงอย่างนี้นะคะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลอยู่
อืม อืม
ยะลา
ยะลาเชียงใหม่
ยะลา
เชียงใหม่หรือว่าทั่ว
ต้อง
ขึ้นเหนือล่องใต้ใช่
ประเทศนะคะ อ่า
อ่าฝนขมวดรวมเอาเป็นอย่างนี้ดีกว่าค่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนอะค่ะ สามารถส่งได้ทั้งหมดนะคะ เวลาที่ไปส่งอะค่ะ ก็มีคำถามประจำ ต้องประกอบไหม
อ่า
ประกอบไหมประกอบยากไหม
อ่า อ่าใช่ค่ะ ต้องบอกก่อนไปเลยว่า ข้ามคำว่าประกอบไปเลย เพราะว่าสินค้าของเราค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปเป็นตัวอย่างนี้เลย
เห็นยังไงไปอย่าง
ไปอย่าง
อย่างนี้
นั้นนะ
นั้นค่ะ
เลย
คะ
เราก็จะทำการ packing นะคะ ซึ่งก็ค่อนข้างจะหนาอยู่นะคะก็คือจะจะจะส่งไปให้ลูกค้าอย่างปลอดภัยที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะคะ
หนาเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ
อันนี้
อ่า
ทีนี้
ก็ในตัวเตียงก็จะมีหลายรุ่น
ใช่ค่ะ
ลูกค้าสามารถเดี๋ยวเราไปคอมเมนต์ใต้ใต้ไลฟ์ก็ได้
อ่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นอื่นๆ เพิ่มเติมเดี๋ยวจะให้ทีมงานคอมเมนต์เอาไว้ให้อีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่
ก็รุ่นอื่นๆเนี่ยมันก็จะมีดีไซน์ที่แตกต่างกันออกไปอ่ามันจะเป็นแบบชั้นโล่งบ้าง่
แตกต่างกัน ชั้นเอ ยหรือว่าเป็นลิ้นชัก
อ่า จะเป็นลิ้นชัก อ่าแล้วก็เลือกได้ค่ะว่าเราจะใช้ประมาณไหนดี
ใช่
ค่ะ
อ่า
ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์ไว้ที่ที่ใต้ใต้ใต้คอมเมนต์นะคะทั้ง
ใต้คอมเมนต์
ค่ะ
สามรุ่นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าลูกค้ามีคำถามเพิ่มเติมนะคะก็ทักเข้ามาสอบถามได้ที่
อืม
My doctormate นะคะ
อื ม
My doctormate
เพื่อนหมอเปิดคลินิก
เพื่อนหมอเปิดคลินิกค่ะ
สวัสดีค่ะ